ทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะตอนนั้นผมลืมอัดคลิปนะ ทุกคนอย่าสงสัยนะที่ว่าทำไมเสียงผมเปลี่ยนผมไม่สบาย นี่ไง ผมไม่สบายนะผมเป็นน้ำมูกนะ ทุกคนได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เดี๋ยวปิดเสียงไอเสียงนี้ปิดก่อน ทุกคนได้ยินเสียงผมยังโอเคนะ โอเค นี่ ยืนนิ่งก็เสร็จโจรเนี่ยครับ สงสัยมัน นี่นะทุกคนชื่อมันอย่างเท่เลยนะ ดูท่าน่าจะสายเติมเยอะด้วยแหละ ถ้าเสียงมันเบาก็ขอโทษด้วยนะทุกคนเนี่ยมันขยับอยู่อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ละมันไม่ใช่แล้วนะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมมันขยับ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมไปดูเลย เดี๋ยวกดไม่ติด ไม่ได้อัดคลิปมานานเลยทุกคน ผมเล่นสัก2เกม แต่ ผมมาวอร์มนะทุกคน ตาแรกจบแล้ว ต่อเลย โหเข้าไวมาก ผมหายไปแบบไปเป็นอาทิตย์เลยอะ เพราะว่ามันไม่มีคนดูเลยไง ไม่ค่อยมีคนดูผมแล้วช่องผมอะ ช่องผมเหมือนแบบมันโดนแบบเหมือนโดนปิดการมองเห็นแล้วอะ ไม่มีใครมาดูสักคนเลย ปาแม่งสักกล้วยสิ เอาท้ายโอ้โห ไม่เป็นไร ผมอ่อนให้มันนะเมื่อกี้ผมอ่อนให้มันนะเมื่อกี้ เฮ้ย ยิงไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายได้ไงวะ โอ้แล้วมันแอคแรงมาสเตอร์ไงผมก็มีนะ ได้มาดิ มันวอลไม่ติด เดี๋ยวแป๊บนึง มันลนว่ะ กระโดดปาดหัวไงประเด็นอะ ปาดคอไปเลย จบตอนนี้เดี๋ยวผมพอละ อุ้ยไฟดับเมื่อกี้ ไฟดับของแท้ เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย ใครมาต่อยอะไรเนี่ยมาตรงมาต่อยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวโดนยิงนะโดนยิงนะ เอาดิโชว์แรงแกนไปด้วย สกอร์เท่ากันละ ด่านที่สี่ เฮ้ยด่านที่ห้า <laughs> คราวนี้แหละ ตานี้ตานี้ตานี้นะ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ต้องปาระเบิดโดนตัวเอง เฮ้ย เฮ้ยมันยิงโดนได้ไงวะ มันส่องเท้าผมไง มันยิงโดนได้ไงก่อน ตอนนี้ไฟตก เอ้าไตวอลไม่ติด โอ้โห ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ ปกติผมเล่นโหดไม่ใช่เหรอวะ ผมไม่ได้เล่นมานานผมไปเล่นฟีฟ่ากับ Roblox ก่อน แต่นี่ผมไม่ได้เล่น Free Fire ไง ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ หัวแตกแดงเถื่อ แดงเถื่อไงประเด็น โอ้โห มันโดดปาดหัวผมเลย แป๊บนึง เดี๋ยวผมดูก่อน ไอ้ตรงนี้มันขึ้นเปล่าวะ เฮ้ย มันขึ้นแล้วอะ มีอะไรที่ให้ทำมากกว่านี้ไหมวะ เดี๋ยวดูแป๊บนึง ตู้โกผมมียัง อ๋อ มีแล้ว ตู้ นี่บัตรเพชร เอาเลย หนึ่ง ได้ต่อ สอง ได้ต่อ สาม สี่ ไปมาแล้วทุกคน ไปมาแล้ว อันสุดท้าย โอ้โห โคตรเกลือ แต่อันนี้ผมได้ไปก่อนหน้านี้ละ เปิดสองใบ มา ไป เราจะไปเปิดกล่องกันทุกคน ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน ฝนตกหนักมาก ฝนจะเข้ากล้องไหม ฝนจะเข้าไหมเนี่ย นี่เปิดไปเลย เปิดไปเลย เรียบร้อยทุกคน หมดละ ผมไปละ คลิปนี้ก็ 7 นาทีครึ่งละ บ๊ายบาย